ถ่ายรูปก่อนอีสาว
เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่ทำให้ดัง
ชื่ออะไรพี่เนี่ย ชื่ออะไรในตัวเนี้ย
ไม่ตั้งชื่อ
ต้องอาบน้ำไหมเนี่ยทุกวันเนี่ย
ไม่ได้อาบ
อืม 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 โอ้ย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  อันนี้กี่โลครับพี่ที่อุ้มเนี่ย
6 โลครับ
6 โลทั้งนั้นเลยนะ
6 โล
ถ้าขายราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าขายก็ตัวไม่ต่ำกว่า30,000
ทั้งสามตัวนี่นะ
ไม่ตัวละ30,000
ตัวละ30,000นี่นะ
ครับไม่ต่ำกว่านะ
ครับผมตัวละ6 โลเลยใช่ไหมพี่ เออเออตายขึ้นมาอืมอืม
นู่นประมาณ3 เดือน
ตัวเนี้ยนะ นี่สามารถสั่งมาได้ที่ไหนครับพี่
ธุรกิจก็ถ้าใครอยากได้นะครับก็โทรได้ครับ ที่ฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม
ครับหรือใครจะมาเที่ยวชมมาอะไรได้ครับอุ้มอ้นฟรีนะครับ อุ้มอ้นสวยๆอ้นตัวใหญ่ๆครับมาชมได้
ครับผม
ครับ
ในเชิง
เลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ครับเลี้ยงเพื่อเชิงอนุรักษ์ไม่ได้เอาไปรับประทานอาหารนะครับ
ครับผม
เอาไปเชิงอนุรักษ์เพื่อไปดูเพื่อว่าอ้นนี้ จะให้เด็กๆรุ่นหลังนะครับว่าดูแล้ว มันเป็นตัวยังไงนะครับบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับบางคนไม่เคย
ครับผม นี่ตกราคาเท่าไหร่ครับพี่
จำหน่ายคู่แรกนะครับเริ่มแรกก็คู่ละ 4,000 นะครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุประมาณ2 เดือนนะครับคู่น้ำหนักประมาณครึ่งกิโล
ครับ ครับผม
คู่ละ 4,000 บาท
ครับ
ครับแต่ส่วนพ่อมันแม่พันธุ์นั้นส่วนมากจะไม่จำหน่ายครับ
อืม แล้ว ราคาสูงกว่านั้นมีไหมพี่
ราคาสูงก็1 โลขึ้นไปก็คู่ละ 5,000 ครับถ้า 2 โลขึ้นไปก็
ครับผม
8,000 นะครับถ้า 3 โลขึ้นไปก็10,000
ครับ
ครับ
ครับผม
คู่ละ 10,000 ถ้า4 โล
ถ้าจะโทรสั่งนี่สามารถโทรสั่งได้เบอร์ไหนครับพี่
เบอร์เลยครับ 0843660298 ครับ
ครับผม
ครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมโอเคอ๋อ
ตัดแล้วก็ตัวนั้น
ก็มีไม้ไผ่
ห้อย
อ้อย
ข้าวโพดอยู่นู่น